มาอีกแล้วครับ Tesla กับ BITCOIN ครั้งนี้ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับคนถือ BITCOIN นะครับ เพราะว่าราคา BITCOIN ลงมา กว่า 10% จากเมื่อคืน 54,000 ลงเหลือ 49,000 หลักๆเลยเพราะว่าอะไร นี่เลยครับ อีลอน มัสก์ออกมาทวีต บอกว่า Tesla จะไม่รับการซื้อรถด้วย BITCOIN อีกต่อไปแล้วนะครับ หลังจากที่ เพิ่งรับมาได้ประมาณเดือนเดียวเองมั้ง อีลอน มัสก์บอกว่าเนี่ยเขาจะไม่รับแล้ว เพราะว่าตอนนี้ BITCOIN เนี่ย การ mining ของ BITCOIN เนี่ยทำมาจาก coal ซะส่วนใหญ่ใช้พลังงานถ่านหินซะส่วนใหญ่ ซึ่งมันแย่ต่อโลกมากๆ คือเขาชอบคริปโตไอเดียของคริปโตนะครับ แต่เขาบอกว่า ตอนนี้มัน come at great cost to environment ก็คือมันทำลาย environment มาก ๆ เลย แต่ Tesla ก็ยังไม่มีแผนที่จะขาย BITCOIN ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ จะกลับมามีแผนว่าจะกลับมาใช้ BITCOIN ในการรับซื้อ Tesla อีกทีหนึ่ง เมื่อ มัน sustainable มากขึ้น คือใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ระหว่างนี้เขามองหาคริปโตเคอเรนซีอื่นที่อาจจะมาแทนที่ BITCOIN และมีความ ใช้พลังงานน้อยกว่า BITCOIN กว่า100เท่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามองที่ตัวไหนอยู่นะครับ หรือว่าจะ create คริปโตเอง ผมว่าอีลอนกด U-turn กับ BITCOIN ก็ไม่เชิง U-turn อ่ะ แต่ก็แบบ เธอก็ยังถือ BITCOIN อยู่ แต่ก็ทำให้ราคาตกลงมานะครับ แล้วก็มีผลเยอะมาก ไม่ค่อยดีสำหรับ อีลอนและ Tesla เท่าไหร่ เพราะว่าแปลว่าเขาก็ไม่ได้คิดมาถี่ถ้วนตั้งแต่แรกตอนที่เขาจะรับตั้งแต่แรกเลยว่า BITCOIN มันดีไม่ดี แต่ก็อย่างที่ว่านะอีลอนก็ บางทีเขาก็ไม่ได้perfect ตลอดนะครับ มาดูreaction ของใน Twitter กันดีกว่านะครับ ก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมก่อนว่าอีลอนจะรับ Doge แทน Dogecoin ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมาก ๆ เลย แต่ตัวเทคโนโลยีตัว ความกระจายของผู้ถือเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังมีwhale คือแบบคนที่ถือเหรียญเยอะๆอยู่มาก ก็มีคนโหวต yes เกือบ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมก็เผลอไปกด yes แต่จริงๆผมว่าไม่ค่อยผมจริงๆผมไม่ค่อยอยากให้มันเป็นให้รับเท่าไหร่ เพราะว่าผมว่ามันเอาทำเหมือนกับ Tesla รับ BITCOIN ผมว่ามันทำให้บริษัทมันออกจากโฟกัสไประดับหนึ่งแต่ถ้ามันทำให้ Tesla ขายรถได้เพิ่ม ด้วยคนที่รวยมาจาก Dogecoin ผมว่าก็ไม่แย่สำหรับบริษัทจนเกินไป เนี่ยก่อนหน้านี้เดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีมาบอกว่าเนี่ย Bitcoin incentive คือแจ็คดอร์ซี่ CEO ของ Twitter เนี่ยมาบอกว่า BITCOIN เนี่ยกำลังช่วยให้โลกเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ renewable มากขึ้น ซึ่งอีลอน มัสก์ก็มาตอบ true อยู่นะครับ นี่มันประมาณ ไม่ถึงครึ่งเดือนที่แล้วประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาเองนะฮะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะเขาบอกว่าเขาจะไม่มีแผนที่จะขาย แต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีขายไปบ้างแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านี้เขาได้ขายไปหรือเปล่า อาจจะขายไปเพิ่มก็ได้ ซึ่งถ้าประกาศงบแล้วบอกว่าขายเพิ่มเนี่ยโอ้โหราคานี่จะยิ่งตกแน่ๆเลย แต่ก็ต้องเชื่อในจุดนี้ครับ เพราะว่าถ้าเขา ขายทั้งหมดอย่างเงี้ย ผมว่า ไม่ค่อยคุ้มกับหน้าตาของอีลอนเท่าไหร่ ของ Tesla ด้วยนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เนี่ยคนนี้ Meyer Tucker เนี่ยเป็นนัก analyst ที่ผมติดตามอยู่เขาเชียร์ Tesla มากนะครับ แต่เขาบอกว่าแบบเนี่ย awful มากเลย คือเหมือนเป็นการแบบตัดสินใจอะไรแบบตัดสินใจแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นอยู่อีลอนอย่างเดียว ก่อนหน้านี้ซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใจเร็วมากๆ แต่ก็บอกว่า Elon is human and make mistake นะครับเขาก็บอกว่าเอออีลอนมันก็คนเหมือนกัน ไม่ใช่พระเจ้ามาจากไหนบางทีเขาทำผิดบ้าง ถามว่าคริปโตไหนนะครับที่ยังเป็นคริปโตที่มี environmentally friendly มากมากกว่านะครับ ไอที่ถูกที่สุดตอนนี้มันก็คือจะเป็น Ripple นะครับ XRP แล้วก็ Dogecoin ก็ยังถูกอยู่ แต่ Dogecoin ก็ยังเป็น proof of work เหมือนกันก็คือ ลักษณะการ mine มันแบบเดียวกับ Bitcoin นะครับ ถ้าเหรียญเยอะๆก็อาจจะนั่นมากขึ้น Cardano นะครับ Litecoin Bitcoin Cash เพิ่มมาที่แบบ10 18 กิโลวัตต์ hour ต่อ transaction แล้ว ก็คือใช้ไฟฟ้า 18 หน่วยนะครับ ต่อการ confirm transaction ทีหนึ่ง Ethereum ขึ้นมาที่ 62 นะครับ Ethereum อาจจะลดได้ในอนาคตถ้าเขาออกไอ Ethereum 2.0 สำเร็จ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะสำเร็จ แต่ผมไม่ใช่ expert ผมไม่รู้ไม่แน่ใจ ทีนี้มาดู BITCOIN นะครับ 707 กิโลวัตต์ hour ต่อการ transaction 1 ครั้งนะครับ ขยับเหรียญทีหนึ่ง707 ดอลลาร์ เอ้ย 707 กิโลวัตต์ hour ถ้าค่าไฟหน่วยละ 5 บาทนะ ก็ขยับทีหนึ่ง3,500 บาท ซึ่งมันก็แพงจริงๆนะครับ แล้วไฟเหล่านี้ ถึงคนจะบอกว่าเออ ถ้าไปเทียบกับแบงค์เนี่ย ลองดูแบงค์พวกแบงค์พวก PayPal อะไรเงี้ย มันทำได้แบบค่าไฟตรงนี้มันถูกกว่ามาก emission ต่อครั้งเนี่ยมันน้อยกว่ามาก ถึงแม้จะรวมพวกคนที่เขาต้องเดินไปทำงานที่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ไฟในการบริหารบริษัทก็ตามนะครับ BITCOIN เนี่ยมันยังใช้พลังงานเยอะแบบกระฉูดนะแล้วก็ตัวมันเองเทคโนโลยีมันเองเนี่ยมันอัปเดตยาก มันไม่สามารถ คือเทคโนโลยีความปลอดภัยของมันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่สามารถอัปเดตได้เลยแหละ มันไม่สามารถแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะ คนเลยแบบคิดว่ามันเหมือนเป็นทองไง พอมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่เยอะ มันก็อัปเกรดให้มัน efficient ขึ้นแบบ Ethereum อย่างเงี้ยยาก ช่วงนี้ Ethereum ก็มาแรงเหลือเกินเออนะครับ แต่ไว้คุยกันเรื่องนี้ทีหลัง รอให้คนเก่งๆมาเขาพูดให้ฟังดีกว่า คุณเดฟลีก็ถามว่า how are you creating new crypto หรือ Tesla จะสร้างคริปโตของตัวเองขึ้นมา แต่ผมว่ามันก็ไม่ work อะผมว่าไม่ควรทำเพราะว่ามันจะทำให้ Tesla แบบเสียโฟกัสกับ โฟกัสที่ต้องทำอยู่ คุณแอนดี้ซาวเนี่ยก็คือคนที่เชียร์ Tesla คนเนี่ยเขาบอกว่า imagine tweeting and moving the market by 10%แสดงให้เห็นถึง influence ความ influence ของอีลอนนะครับ ความมีอิทธิพลในเรื่องอินเทอร์เน็ต ในด้านอินเทอร์เน็ตของอีลอนทวีตทีเดียวขึ้นราคา BITCOIN ขึ้นกระจายตอนที่เขาบอกว่าจะซื้อ BITCOIN ตอนนี้ทวีตว่าไม่รับ BITCOIN ทีลงแบบ 10%แต่อีลอนก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ Don't worry เขาบอกว่าตอนที่อีลอนทวีตบอกว่า Tesla stock is too high มันขึ้นไปอีก 1,000%หลังจากนั้นนะครับ ก็นั่นแหละประมาณนั้น โอเคต่อมาไหนๆพูดเรื่อง BITCOIN ไปแล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยผมก็หวังว่า Tesla จะ ยังไม่ขาย BITCOIN นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียความน่าเชื่อถือไประดับหนึ่งครับ เสียความมั่นใจจากผู้ถือหุ้นนะครับ ว่าแบบเอ้ย Tesla เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่บอกในสิ่งที่ตัวเองมีความตั้งใจที่จะทำโอเคไหนๆพูดถึง BITCOIN แล้วทีนี้เราก็น่าจะมีconcern นะครับ หลายๆคนที่ซื้อหุ้น Tesla เนี่ยน่าจะเป็นห่วงเรื่องราคาในตอนนี้นะครับ เพราะว่าราคาของ Tesla เนี่ยลงจาก 680 มาเหลือเมื่อคืนอยู่ที่ 580 ดอลลาร์เองนะครับ หายไป 100 ดอลลาร์หรือประมาณแบบ 15%อีกแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ราคาเนี่ยมันลด ต่ำจากช่วง high ที่อยู่ประมาณเกือบ 900 เนี่ยลงมาประมาณ 30%เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็น Tesla คนเดียวนะครับ หุ้นตัวอื่นเนี่ยลงเกิน 50%ก็มี แล้วก็หุ้นที่เป็นแบบโตเร็วที่ผมเทียบกับ ARK และกับ ARK Innovation เนี่ยก็ลงมาประมาณ 30%นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันถ้าเราดูระยะยาว 1 ปีหรือ 5 ปีก็ตามเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องปกติมาก มันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนที่ซื้อสูงเนี่ยก็ต้องทำใจนะ แต่ผมคิดว่าบริษัทที่มันมีพื้นฐานแล้วมันสามารถโตได้เรื่อยๆเนี่ย มันจะโตแซง valuation มันกลับมานะครับ เหมือนที่ยอดตรงนี้ที่ 52 ก็ลดไป 40 แล้วก็แบบ มันก็จะมี draw down เรื่อยๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามองระยะยาวเนี่ย มันก็ยังเป็นภาพขึ้นอยู่ แล้วมันก็ยังสามารถลงมาได้อีกนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตรงเนี้ย bottom แล้วมันก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะลงมาได้อีกหุ้น Tesla เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในรายการพี่อีกช่วงตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ ตอนมัน 600 เนี่ย ก็บอกว่า Tesla มันอาจจะลงไป ครึ่งหนึ่งยังได้เลยครับ อยู่ที่ตลาด แต่ก็เราก็ไม่รู้เราก็จะไม่ขายเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ลงถึงขนาดนั้น เราจะไม่พยายาม time the market เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องมองเป็นธุรกิจระยะยาวไปนะครับว่าโอเคยอดขายเขาจะโตยังไง เขาจะมีความได้เปรียบกับคู่แข่งยังไง pace of innovation เขายังเร็วเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ซึ่งคำถามพวกเนี้ยถามกี่ครั้งมองธุรกิจ Tesla กี่ครั้งเนี่ยผมก็คิดว่ามันยังสามารถโตไปได้อีกในระยะยาว ทุกครั้งเลยนะครับ และ คือผมก็มีหุ้น Tesla เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มในตอนนี้ แต่เงินที่ซื้อเพิ่มก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ หวังว่ามันก็ระยะยาวมันจะขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่ามันจะขึ้นจริงๆ ทีเนี้ยที่หุ้นมันตกลงมาเนี่ยสาเหตุมันก็จะมีเรื่อง inflation นะครับ ซึ่งตัวเลข inflation ออกมา สูงขึ้นทำให้คน discount เงินที่บริษัท growth เร็วๆเนี่ยมันจะได้รับในอนาคตเนี่ยมันจะมีค่าน้อยลงในตอนนี้นะครับ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันตกลงมาทั้งตลาดเลยที่เป็นหุ้นโตเร็ว ต่อมานะครับก็จะมีเรื่องของข่าวของ Tesla ล้วนๆ ก็คือเรื่องของตัวยอดผลิตรถและขายรถในเมืองจีนนะครับ ออกมาแค่ 25,000 คันในเดือน 4 ในขณะที่ในเดือน 3 เนี่ยเขาทำได้ถึงเกือบๆ 35,000 คันเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันตกลงมานะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากอาจจะเกิดมาจาก chip shortage ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหลักๆเนี่ยคือเขาปิดโรงงานโมเดล Y ในประมาณ 2 อาทิตย์ ในเดือน 3 ที่ผ่านมา เอ้ยในเดือน 4 ที่ผ่านมา นั่นเท่ากับว่าเขากำลังการผลิตเนี่ยหายไปประมาณ 6,000-7,000 คันนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะผลิตได้ประมาณ 30,000 กว่าคัน ระยะยาวเนี่ย capacity เขาบอกว่าอยู่ที่ 450,000 คัน ซึ่งโอเค คิดว่าเดือนหน้าก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าโรงงานเขาก็เปิดเหมือนเดิมแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแค่ข่าวระยะสั้นนะครับ อีกอันนึงที่เป็นระยะสั้นแล้วก็ราคาตกมาในช่วง 2-3 วันก่อนเนี่ยก็คือ ตัว Tesla เนี่ยเขา คิดว่า เขา ถอนตัวออกจากการประมูลที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกิก้าเซี่ยงไฮ้ใกล้ๆนะครับ ที่ตอนแรกผมยังมีทำข่าวไว้ว่า คาดว่า Tesla จะซื้อ ดินแดนในส่วนนี้ ซึ่งผมเคยมีทำข่าวไว้ว่า Tesla เนี่ยคาดว่าจะซื้อที่ดินตรงส่วนนี้มาขยายทำโมเดล 2 ต่อไป ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ อย่างไรก็ตาม Tesla ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ อ๋อสาเหตุที่ไม่ใช่เนี่ยเพราะว่า Tesla เขา บอกว่ามันไม่ใช่เพราะ US tension อะไรเงี้ย อันนี้ข่าวรอยเตอร์เนี่ยมันชอบออกมาแบบมั่วๆ แต่จริงๆแล้วก็คือ มาจากที่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาค่อนข้างให้ทำสัญญาที่ค่อนข้างโหดกับ Tesla นะครับว่าต้องจ่ายภาษีเท่านี้ต้องสร้าง revenue เท่านี้อะไรเงี้ย ผมหาซอสข่าวไม่เจอแล้วแต่ผมอ่านเมื่อวาน ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงนิดนึงนะครับ ว่าต่อไปถ้า Tesla จะซื้อที่ดินที่ไหนแล้วรัฐบาลจีนกด ให้ contract มาโหดๆให้ สัญญามาแบบยากๆอย่างเงี้ยแล้ว Tesla จะโตยังไงนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โดยรวมรัฐบาลจีนตอนนี้ยังสนับสนุนอยู่ แต่ระยะยาวเนี่ยผมว่า ถ้ามันโตไปเร็วเกินเนี่ย Tesla โตไปเร็วเกินเนี่ยรัฐบาลจีนเขาต้องแบบกดไว้แน่นอนเลยก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับข่าวล่าสุดของ Tesla ไว้ถ้ามีเรื่องอะไรที่สำคัญเนี่ยไว้จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ